เอาพี่น้องพี่น้องโอ้โชว์โชว์ครับคุณ บักแพงไงครับบักแพงไง
แพง
โอ
เห็นบ่มาไหนบ่มาทั้งตายแล้วเหรอ
้ ไม่ยังไงโน่เนาะ นี่พี่น้องพี่น้อง อู้ยงามครับผม อู้เจ็บมันทายไปท่านพี่น้อง อู้ หลานนึกว่าหนูขาวที่แรกอะ หลานเห็นน่ะ โอ้ เลยครับพี่น้อง เบิ้งครับผมอู้ไงดีอ้วนพร้อม
มึงไงคักดอกแต่ว่าอ้วนคัก
อ้วนไหมโอ้พี่น้องเอ้ย งามครับผมงามงามงาม ยอมรับว่างาม
นี่หันเด้ เบิ่งเอาเด้
บัวมันเบิ้งยางหลานยางเบิ้งหลังนี้วะ โอ้มันนะพี่น้อง
เบิ่งดูอย่างนี้บ่ นี่มีหลังนี้หรอ
บ่มีนะหลังนี้ หลังนี้บ่มีนะ
มันมีบ่
บ่มีครับบ่มี งามครับเอ้า
เนี่ย
โอ้ยอยู่
มีศพ
หลานว่าสิบ่ท้ายทีแรกอะ
รถผู้โดยสารนะคุณหลังนึง
เอาอยู่ติดกันเลยตัวนี้ เอ้า
โอ้หลังว่าหันบ่
โอ้ยหลังเดียวกัน
หลัง หามเลย
เนี่ย
เบิ่งเดี๋ยวมันย้ำคุณงงกันนี่
งงเนาะ
เอ๊ะมันนี่เสียงได้ไหมวะ
มาได้ไงวะ
เนาะ
หลานนึกว่าหนูขาวไงเนี่ยเห็นกันเสียงมันติง เห็นเปล่า นี่ร้านหนึ่ง นี่ร้านหนึ่ง นี่หลังหนึ่งอยู่ติดกัน ตายวะเรียบร้อยปะ
ตัวน้อยเลย
ยังอ่ะ โอ้ยทองขาวตัวนี้
เอาใส่ก่อน
เอาใส่เอาใส่ ตัวน้อยๆ
ไม่เอาก่อน
เอาเมื่อละ หลังนี้ รอชมกันพี่น้องรอชมกัน ว่าสิมันบ่ครับ <coughs> โอ้ดีใจหลายคนตัวบักใหญ่เลย
เบิ่งกี่ตัว
มึงนั่ง ที่หาหลังนี้อยู่นี่
นี่หลังนึงนี่
นี่หลังนี้นี่นี่นี่
บอกทางใช่หลังนี้
บ่ นี่หลังนี้
นี่เด้ตายแล้ว
ตายบ่ ท้องขาวบ่
ตาย ไม่อ่อนแรง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง มีตัวนูงขาว เอาหมดแล้วครับผมมาหาอยู่หากินเนาะ ต่างวันหยุดครับผม ไปลุ้นน้ำกันครับผม ยาวๆ คลิปนี้ ดูกันยาวๆเนาะ โดนๆจะได้มาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม หลังนี้บ่ ลั่น มาลุ้นไปน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวไม้งามบ่ ปวดมืดคักเลย เอาเรียบร้อย โอ้ยหนออีพอเลยหายใจแวบๆอยู่เนี่ย เดี๋ยววางก่อนฟังก่อนเลย ขอวางกล่องเงี้ยเขาเนี่ย เอา
เป็นมินเด้ออย่าลืมถุงไอ้นั่นเด้อ
ครับครับ
มัน อย่างเงี้ยอยู่
ไปต่อครับผม ดูน้ำกัน ดูน้ำกันครับผมว่าสิหมานบ่
สายขลุมเลยปะ
ยังเอา หนุ่มพุกวะ เฮ้ย
บ่เลยครับ
เฮ้ย
ขลุมสายขลุม สายขลุม
<laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> โอ้คือเหงาคือไงเนี่ยคือยังหนู
สายขลุม
ฟังเงดหนูเขาไม่เงี้ยเลย
นี่ไงเนี่ย
โอ้ อุ้ยมันไงบูหนูเขาเนี่ย โอ้พี่น้องหนูขาวครับผม เอาเมื่อได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เรียกบ่ได้เกียงครับผม หาอยู่หากิน ไปต่อมีอีกวะเนี่ย
ดีกว่า
บอกอัน ไปนี่มีอีกแล้ว
จังว่า
มีอยู่นี่ดิ
นี่ว่ามีเนาะที อันนี้มันคือสุดท้าย
แม่นนะมั้ง
สุดละ เล่น
มันมาน
ว่าจะได้เอาเบิด
เอาหมดเด้อ
โอ้หนูเขาก็ออกเนาะขนาดนี้ต้องเราก็คงก็ตายบ่ทั้งตายกันนี้เนาะ
แม่น ตับ
เอา
เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยแต่ว่าตัวน้อยแท้ซ้ำหนูซิงครับ
ขึ้นหน่อยเห็นเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย
แต่ตัวน้อยซ้ำหนูซิง
เอาบ่เนี่ย
เป็นยังไงกับชีวิตของมัน
เอาอยู่บ่
เก็บไป
เก็บไปเอามา เก็บอย่างเดียว
เก็บไว้ก่อน
นี่
เริ่มต้นเพิ่นบอกเก็บไว้ก่อน
เก็บไปอย่างเดียวเนาะ นี่ละ เป็นเขาครับเป็นปลามันเนี่ยพี่น้องเด้อ อาจจะเนี่ยมาเห็นว่านี่ละเป็นปลามัน อันนี้เป็นคู่กลางครับผม เดี๋ยวรุ่นก่อน ใช่ละ
เดี๋ยวที่เห็นเป็นฟอง มาอยู่ใต้กับอยู่เทิง
โอ้อันนี้บตับเลย
ตับก็รอดไป
รอพี่เดียวบตับเลย
อันนี้ก็ได้ใส่ติ
อันนี้ขาวจูนพูดเลยมาตับเอาทำไม นี่พี่น้องนี่ครับอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง
เออมันต้องแบบนี้นะ
นี่ นี่ สีไหมเนี่ย
เอาบางแดงเขาก็ได้กระแตอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น ได้ได้นี่เออใหญ่สีใครเยอะเนี่ย นี่เนี่ย สีพ่อกินได้พี่น้องเด้อหนูลองขาว กินได้หมดครับผม ลอกหนังออกดีๆแล้วก็
เอาไฟลอกหนังหน่อย
พอไฟลอกหนังหน่อยออก กินกลมๆหมดแล้ว
ก้อนหินหลังสุดท้ายก้อนหิน
เอาเรียบร้อย <coughs> ขาวจุนพุนคือเก่า โอ้ย ชี้ไหนไหม เอาจัดการ นี่ เป็นได จากแต้มแล้ววุ้นี่
10 กว่าแล้ว
10 กว่าแต้มแล้วพี่น้อง ได้แผงไงตัวหนึ่ง คุ้มค่าเอ้ย
อยู่ในเศร้ารุ่นในหนูคุกหนูคว้า
แมนแมนแมน
หนูบ่ทันออก
เอาครับ หนูหันออก เอาครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันมื้อเช้านะครับเด้อ
หนูบ่ หมดแล้วครับไป
หมดแล้วครับ30 กว่าหลังบ่40สิดู เอาไว้พอกันมื้อเช้าครับผม เอาพอกันนะพี่น้องเด้อ